ข่าวมาค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอหาได้ยังไงคนเล่นสกอร์สูงเฮรุดกล้าวฝอฝากลายเซ็นอีกสามเกมทิ้งทวนผีจะได้ไหมเมื่องานนี้ทางด้านของแฟนบอลแมนยูขาจรหรือพวกชอบติดปลายนวมนะฮะมีเวลากอบโกยอีกสามแต้มจากนี้ไปในยุคของรักษาการจากผู้จัดการทีมรุดฟานิโตรอยเมื่อประกาศจะฝากอัตลักษณ์ของตนเองลงไปอย่างไม่มีกักตีความคือเล่นแลกหมัดพร้อมได้พร้อมเสียโดยฟานิโตรอยถูกตั้งคุมแมนยูชั่วคราวหลังปลดทางด้านของเอริกเทนฮากออกจากเก้าอี้เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างนั้นก็ปั้นทีมรอให้การเจรจาในการคว้าโรเบนอาโมริมเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบซึ่งอดีตทางด้านของดาวยิงในวัย สี่สิบหก ปีรายนี้ก็ปล่อยลายเซ็นไปแล้วในเกมคาราบาวคัพรอบ สิบหก ทีมปราบเลสเตอร์ไป ห้าต่อสอง สะใจแฟนบอลอย่างยิ่งนะฮะในยุคที่เคยเล่นแบบยิงยิงมากูยิงกลับไม่โกงดังนั้นแล้วคาดการณ์กันว่าจะได้คุมอีก สาม นัดก่อนที่จะเบรกทีมชาติพฤศจิกายนพบกับทางด้านของเชลซี พี เอ โอ เค จากศึกยูโรปาลีกและก็เลสเตอร์ก็จะทรงเดิมคือกล้าได้กล้าเสียไม่ต้องไปปรับการเล่น สามสี่สาม เตรียมความพร้อมรอกุนซือใหม่ในครั้งนี้โดยงานนี้เขาได้บอกว่าต้องปรับระบบการเล่นจาก สาม นัดนี้ไปเป็นระบบ สามสี่สาม แบบที่กุนซือใหม่ชอบไหมผมขอถามกลับนะว่ามีประกาศตั้งแต่ตั้งแล้วหรือยังรุดกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนจะพบกับเชลซีในวันที่ สาม พฤศจิกายนถ้ายังผมก็ไม่ขอพูดถึงใครที่ไม่ได้ประกาศกลางอย่างเป็นทางการตามตรรกะตามความเห็นของผมอะไรจะเกิดก็ไว้รอดูกันแล้วกันแน่นอนอีกสามเกมจากนี้ไปลายเซ็นผมเรื่องของการที่ผมมีเวลาสั้นๆเพื่อจะปั้นทีมในการลงสนามขอยกตัวอย่างเกมกับคาราบาวคัพและก็เลสเตอร์ซิตี้เจตนาก็คือเน้นผลการแข่งขันในครั้งนี้ก็เหมือนกับวันนี้การอยู่บนสนามซ้อมเพื่อจะยกระดับทีมสร้างความเข้าใจในทีมแน่วแน่เกมพบกับเชลซีในช่วงวันอาทิตย์นี้มันคือกระบวนการการเมื่อผมมาอยู่ในตำแหน่งตำแหน่งนี้ต่อให้เป็นเวลาสั้นๆแต่เรื่องเดียวในหัวก็คือทำให้สุดความสามารถในทุกๆนัดแล้วแมตช์เจอกับทางด้านของฝั่งเชลซีก็ถือว่าเป็นเกมที่ใหญ่เอเชียนแฮนดิแคปมองเลยนะว่าแมนยูเนี่ยมีโอกาสจะได้ลุ้นในสามเกมที่ทางด้านของรุชได้ประกาศเอาไว้ก็ฝากไปให้กำลังใจแล้วก็ไปดูนะฮะว่าทางด้านของรุชบอกว่ากล้าได้กล้าเสียแลกมาก็แลกกลับก็ได้กันเรามาดูข่าวต่อมากันครับกูรูวิเคราะห์สิ่งแรกที่อาโมริมต้องทำหลังเข้ารับงานที่แมนยูในครั้งนี้นะโดยการนี้ทางด้านของสแตนคอริเมอร์นะฮะอดีตกองหน้าของทางด้านของสโมสรฟุตบอลยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นบอกว่าโรเบนอาโมริมโค้ชของสปอร์ติ้งลิสบอนที่เตรียมจะย้ายมาคุมแมนเชสเตอร์นั้นต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนในทัพปีศาจแดงโดยเร็วที่สุดนะโดยคอริเมอร์ได้กล่าวกับทางด้านของอินดิออสบอกว่าได้ หนึ่ง หรือ สอง แต้มเต็ม สิบ นะฮะสำหรับการที่จะไม่ปลดเอริกเทนฮากเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แต่พวกเขาจะได้ สิบ แต้มเต็ม สิบ แต้มสำหรับการปลดเขาออกในตอนนี้ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าทางด้านของเมื่อเอริกเทนฮากได้รับการต่อสัญญา นั่นหมายความว่าเขาจะอยู่ไปจนจบฤดูกาลซึ่งแน่นอนว่า อี ดี ออส จะพิจารณาสถานการณ์อย่างแน่นอน และก็ตัดสินใจตามผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และผลลัพธ์ตอนนี้และผลงานในสนามมีความสำคัญมากกว่า พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น และการตัดสินใจในตอนนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่างยิ่งแล้ว ในแง่ของการที่โรเบน อาโมริมเตรียมจะเข้ามาคุม เขาเป็นคนที่เรียกว่าได้รับความเคารพ และก็ได้รับการยกย่องในฐานะโค้ชซึ่งก็มีวิธีการเล่นที่ชัดเจนเหมือนกับทางด้านของครอป สล็อต และก็เปรปโดยทฤษฎีของผมก็คือเราเองนั้นกำลังจะกลับไปสู่ยุคของผู้จัดการทีมแบบโบราณ ไม่ใช่แค่เฮดโค้ชที่ลงสนาม ฝึกซ้อม และเป็นการเป็นคนที่บริหารจัดการคน เชนฮากเองนั้นมีความสามารถในการเป็นโค้ชแต่เขาเองไม่ใช่ผู้จัดการทีม คุณสามารถบอกได้เลยนะว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับความเคารพ ไม่มีบุคลิกพิเศษอะไรเลย หรืออุปนิสัยที่จะชักจูงคนให้มาร่วมงานเดินทางกับเขา เขาขาดสิ่งสิ่งนั้นไปจนในที่สุดแล้วก็เดินทางมาจนถึงจุดนี้แบบในปุกยุคปกติในครั้งนี้โดยสิ่งที่แมนยูต้องการในตอนนี้ก็คือทางด้านของผู้จัดการทีม เช่นอูไนเอเมรี่ คือตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุด ผู้คนบอกว่าเขาเนี่ยเป็นโค้ชที่ดี มีสไตล์การเล่นที่ชัดเจน สามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆมากมายในทีมได้ คุณลองมองดูเขาสิ และก็วิธีที่นักเตะ พูดถึงเขานั้นมันต่างกันอย่างชัดเจนมากน้อยแค่ไหนในเวลานี้ ซึ่งถ้าอาโมริมนะฮะจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะต้องนั้นกลับไปสู่การทำงานที่พิเศษและก็พิสูจน์มาแล้ว และได้ผลมานานมากกว่าเมื่อ หนึ่งร้อย ปี ในวงการฟุตบอลแล้ว เขาต้องเป็นผู้จัดการทีมที่มีความสามารถในการฝึกสอน เป็นคนที่สร้างความเชื่อจิตวิญญาณ ตัวตนที่ชัดเจน และก็บุคลิกภาพที่จะพาผู้เล่นของคุณเองนั้น ไปพร้อมกับคุณในทุกย่างก้าวในครั้งนี้ให้จงได้นะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นนะฮะ ผลงานนั้นจะเป็นที่ประจักษ์เอง ว่าจะเป็นเช่นไรไปเน้นกันที่ผลงานกันดีกว่า เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงวิเคราะห์คาดการณ์นะฮะสิบเอ็ด ตัวจริง แมนยูพบกับทางด้านของฝั่งเชลซีในช่วงสัปดาห์นี้ โดยกันนี้แมนยูจะพบเชลซีในวันและก็เวลาแข่งขันนะฮะก็คือวันคืนวันอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดผู้ตัดสินก็จะเป็นรอบโจนโดยจะช่องทางการถ่ายทอดสดนะฮะก็จะเป็น True Premier Football เอช ดี หนึ่ง และก็สอง จะเตะกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย เรามาดูผลงานทั้งนัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันสักหน่อยครับ เริ่มไปที่ทางฝั่งทางด้านของแมนยูกันหน่อยก็แล้วกัน ก็จะมีวันที่ หกเดือนสิบ สองพันยี่สิบสี่ อาร์เซนอลวิลล่าเสมอแมนยูศูนย์ต่อศูนย์ สิบเก้าเดือนสิบ สองพันยี่สิบสี่ แมนยูชนะเบรนท์ฟอร์ดสองต่อหนึ่ง ยี่สิบสี่เดือนสิบ สองพันยี่สิบสี่ ทางด้านของเฟเนบาเซ่เสมอแมนยูหนึ่งต่อหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบ สองพันยี่สิบสี่ เวสต์แฮมชนะแมนยูไปสองต่อหนึ่ง และก็สามสิบเอ็ดเดือนสิบ สองพันยี่สิบสี่ แมนยูชนะเลสเตอร์ไปห้าต่อสองโดยสภาพความพร้อมทางฝั่งทางด้านของฝั่งแมนยูนะฮะ งานนี้ทีมของเอริกเทนฮากจะไม่มีชื่อของบรูคชอ แอนโทนี เรนี่โยโร แฮร์รี่แม็กไกวร์ และก็โคบี้ไมโนในเกมนี้เนื่องจากว่ายังต้องรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดขณะที่เมสันเมาส์และก็ชาเดลมาเลเซียยังต้องลุ้นผ่านความฟิตก่อนเกมจะเริ่มต้นในครั้งนี้กันอีกครั้ง โดยการนี้ทางด้านของฝั่งแมนยูทำผลงานได้ดีเกินคาดกับเกมประเดิมในใหม่อย่างทางด้านของรุดฟานิโตรอยกับการเปิดบ้านอัดเลสเตอร์ซิตี้ไปถึงห้าต่อสอง ขณะที่ในลีกก่อนหน้านี้ชนะเพียงแค่หนึ่งจากทั้งหมดห้าเกมหลังสุดโดยในเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปพ่ายต่อเวสต์แฮมสองต่อหนึ่งหล่นมารั้งอันดับที่สิบสี่มีทั้งหมดสิบเอ็ดแต้มจากการลงเล่นเก้านัดในครั้งนี้ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในครั้งนี้นะฮะทางฝั่งทางด้านของแมนยูก็จะมีผู้รักษาประตู องเดเรโอดาน่ากองหลังมาซาราวี เดริก มาร์ติเนส และก็ดาวโรดกองกลางก็จะมีแรชฟอร์ด กาเซมิโร่ บรูโน่ เอริกเซน และก็กานาโช กองหน้าก็จะเป็นรัสซุสฮอยรุน ส่วนสภาพฝั่งทางด้านของห้าเกมหลังสุดของฝั่งเชลซีก็จะมีดังต่อไปนี้วันที่หกเดือนสิบ สองพันยี่สิบสี่ เชลซีเสมอฟอเรสต์หนึ่งต่อหนึ่ง ยี่สิบเดือนสิบ สองพันยี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลชนะเชลซีสองต่อหนึ่ง ยี่สิบสี่เดือนสิบ สองพันยี่สิบสี่ พานาธิไนกอสแพ้เชลซีเป็นต่อสี่ ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบ สองพันยี่สิบสี่ เชลซีชนะนิวคาสเซิลสองต่อหนึ่ง สามสิบเอ็ดเดือนสิบ สองพันยี่สิบสี่ นิวคาสเซิลชนะเชลซีไปสองต่อศูนย์ โดยทางด้านของสภาพความพร้อมทางฝั่งเชลซีนะฮะทีมของเอนโชมาเรสกาเองนั้นยังไม่มีชื่อของโอฟาวีเคริมันที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่อย่างแน่นอนแล้วในส่วนรายของเจดอนซานโชจะไม่สามารถลงสนามในเกมนี้ได้เนื่องจากว่าติดสัญญายืมตัว โดยคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงทางฝั่งทางด้านของฝั่งเชลซีนั้นก็จะมีผู้รักษาประตูนะฮะซานเชสกองหลังก็จะเป็นเจมส์โฟฟาน่าโคฟิลและก็คูคูเรยากองกลางก็จะเป็นมาจูเอเก้ไกเซโดพราเมอร์เอนโชเนโตกองหน้าก็จะเป็นทางด้านของแจ็คสัน โดยเฉพาะความพร้อมและความเป็นไปของการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นนะฮะเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้จะลงฟาดแข่งกันในคืนวันอาทิตย์นี้โดยจะเป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดูเหมือนจะฟื้นคืนจากหลุมได้ในภายหลังนะฮะภายใต้กุนซือชั่วคราวอย่างทางด้านของรุดฟานิโตรอยที่เพิ่งจะพาทีมยิงถล่มเลสเตอร์ซิตี้ขาดรอยไปห้าต่อสองขณะที่เชลซีเพิ่งจะอกหักรักคุดนะฮะตกรอบคาราบาวคัพจากการโดนนิวคาสเซิลเปิดบ้านล้างตาไปเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา รูปเกมคาดกันว่าทั้งสองทีมเตรียมที่จะเปิดเกมบุกเข้าใส่กัน ทีมเยือนอาจจะเน้นครองบอลบุกมากกว่า ขณะที่เจ้าบ้านอาจจะมีช่วงที่ถอยลงมาเน้นคุมโซน และก็รอโอกาสในการสวนกลับ แน่นอนว่าประเด็นที่หลายคนจับตาก็คือ การมาของรุดฟานิโตรอย ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการปลุกใจเหล่าผู้เล่นปีศาจแดง แถมวิธีการเล่นรวมไปถึงระบบการเข้าทำก็ดูมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น นั่นจึงทำให้เอนโชมาเรสกาต้องปวดหัวกับการปรับแท็กติกใหม่ก่อนที่จะเริ่มเกมในครั้งนี้ ก็ไม่รู้นะว่าทีมของรุดเนี่ยเมื่อเจอกับของแข็งอย่างสิงห์บลูนั้น จะโชว์ฟอร์มได้ดีเหมือนกับด้านของเจอกับเลสเตอร์ในครั้งนี้หรือไม่ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ